ข้าวหวานวันแม่เกี่ยววันพ่อ ปลาเกิดหน้าแล้ง โตหน้าฝน มันอ้วนกินอร่อยหน้าหนาว ทำให้เราเข้าใจคำว่าฤดูข้าวใหม่ปลามันเนี่ยอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ต้องบอกเลยหัวใจสำคัญคือครัว รู้จักอาหาร รู้จักเมนู รู้จักวัตถุดิบ เราคิดว่าเราทำยังไงก็ได้ที่เป็นร้านอาหารที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วก็ไม่ทำลายโลกนะครับ ร้านอาหารของเรามีการจัดการขยะ มีการแยกขยะเปียกขยะแห้ง มีการจัดการเขาเรียกจัดการน้ำ ทำยังไงให้น้ำกลับมาใช้ใหม่ได้ มีการจัดการบำบัดน้ำเสีย เอาน้ำที่ใช้แล้วครับบำบัดแล้วเอากลับมาใช้ใหม่นะครับ แล้วก็เอาเศษอาหารต่างๆเนี่ยไปทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ เพื่อเอาไปปลูกแปลงผักในการที่จะเอาวัตถุดิบที่เราได้ครับมามาหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่นะครับ เกิดเขาเรียกการฟื้นฟูสภาพดินต่างๆ ที่เราที่เรามีอยู่ในพื้นที่น้ำเค็มเนี่ยให้ดินน้ำเค็มได้กลับมาปลูกพืชผัก ได้อย่างอร่อยอร่อยในพื้นที่เขาเรียกเมืองสามน้ำเมืองที่อุดมไปด้วยเขาเรียกเมืองสามน้ำเมืองสามนา เมืองสามศาสนา เมืองสมุทรสงครามที่มีความหลากหลายทางระบบนิเวศนะครับ ซึ่งแม่กลองเนี่ยเขาก็จะทำกะปิเคยตาดำมันก็จะมีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะ แล้วก็มีเนื้อเนื้อมันจะละมุนแล้วก็หอมมากนะครับ
ทำกะปิ ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยรอเขาเรียกรอเคย ที่นี่จะเรียกป้อง บางคนก็เรียกกลับกันก็ว่ารอเคย แปรรูปเป็นกะปิตำบลคลองโคลน เครื่องแกงก็ต้องใช้กะปิ แกงเลียงก็ต้องใช้กะปิ อ่าผัดอะไรทุกอย่างก็ต้องใช้กะปิ ในคลองนี้จะไม่ผสม นอกจากว่าเขา ซื้อที่อื่นมาเงี้ย เขาก็ไปเอาที่อื่นแล้วก็เอาเคยแบบเนี้ย นั่น แต่ที่นี่ไม่ทำ เราขายคนกิน แล้วคนที่อื่นกินเขาก็ติดใจ บางทีเขาก็ สั่งซื้อทาง ออนไลน์
จริงๆผมมองว่าแกงรันจวนเนี่ยเป็นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เลยเพราะว่า พริกมันก็เด่นอยู่ที่บ้านเราเนาะแม่กลองพริกบางช้างกะปิคลองโคนนะครับแล้วก็ปลาแม่กลองเนี่ยเป็นเนื้อปลากระพงที่เลี้ยงชายฝั่งอุดมสมบูรณ์เนื้อจะแน่นมากนะครับ เราคิดว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นเมนูที่รวบรวมทุกอย่างในแม่กลองเนี่ยเอามาไว้อยู่ในเมนูนี้นะครับ